แค่เปิดไมค์ก็ฮาแล้วนะ
ฮัลโหล ดังแล้วครับ ทุกท่านครับ ทุกท่านครับ ฮัลโหล ไม่ยังต้องเปลี่ยนรัฐบาลไม่เปลี่ยนได้ไงวะ พร้อมกันครับ เราจะพูดคำคำหนึ่งพร้อมๆกันสัก3 ครั้งอ่ะหลายครั้งกว่านั้นก็ได้ ทำมืออย่างนี้ครับ ทำมืออย่างนี้ครับแล้วก็พูดว่า ใช่ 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 <laughs> โอเค ท่านอาจจะเห็นว่าผมใส่เสื้อแปลกๆแต่ที่ผมต้องใส่เสื้อแปลกๆนี้ผมเตรียมพร้อม มันมีบุคคลหนึ่งที่เขาก็เตรียมพร้อมกับเราตลอดเวลา บุคคลนั้นเขาก็มีอำนาจพอสมควร มีพฤติกรรมข่มขู่ประชาชน ใส่เสื้อครับครับ อะไรนะ ใส่เสื้อครับครับ เป็นชายบ้าเครื่องแบบ ประเทศนี้ วิบัติชิบหายเพราะชายสูงวัยบ้าเครื่องแบบ ผมพูดถึงผบ.ทบ.อย่าคิดไปเอง เหรียญตรามาครบ สนามรบไม่เคยไป วีรกรรมอันยิ่งใหญ่คือยิงปืนใส่ประชาชน ควายแดง บอกพี่ปอบ ผมพร้อมสู้กับคุณ คุณดูหลักสูตรของผม ไม่ว่าคุณจะเสือคาบดาบแต่ปากผมคาบเอ็มร้อย เลดดี้บูทก็มี ฝาเบียร์ผมหาย โอเคครับ มันไม่ควรจะมีผบ.ทบ.หรือผู้บัญชาการทหารบกของประเทศใดที่ตั้งตนเป็นศัตรูกับประชาชน กองทัพควรกลับเข้าไปอยู่ในรั้วไม่ใช่มายุ่งการเมือง หากผบ.ทบ.ที่แปลว่าผู้บัญชาการทหารบกยังไม่เลิกแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อประชาชน ก็ต้องเจออีกหนึ่งผบ.ทบ.นั่นก็คือผู้บ่าวไทยบ้าน ขยับเข้ามา ขยับเข้ามา ฝั่งนู้นครับขยับเข้ามา เดี๋ยวท่านจะไม่เห็น ในถุงนี้ผมมีอะไรจะให้ดู มันไกลนะฮะมองเห็นหรือเปล่า ผมมีอะไรจะให้ดู บอปล่อยงูบอปล่อยงู เอาขึ้นลูกคอ ท่านครับ ทุกคนครับ ทุกท่านนั่งอยู่ใช่ไหมครับกูเห็นขึ้นหรอวะ ทุกท่านนั่งอยู่ใช่ไหมครับ ยกมือขึ้นหน่อยครับยกมือขึ้นหน่อย ยกมือขึ้นหน่อยครับแบบนี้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  เหมือนเตรียมสู้ครับเหมือนเตรียมสู้ ยกขึ้น เฮ้ยกูบอกว่ากาดจะตก กักโตครึ่งปีแพ้ VIP เจ้าหมอบให้เขา ที่ผ่านมาดีแต่คำเว้าบอกคุณขิง ตัวเลขศูนย์ ตัวเลขศูนย์ ของผู้ติดเชื้อโควิด มันแลกมาด้วยคนตกงาน มันแลกมาด้วยคนไม่มีอันจะกิน มันแลกมาด้วยหลายคนไม่มีงานทำหลายเดือนมันแลกมาด้วยหลายครอบครัวต้องอยู่อย่างอัตคัดขัดสน แต่คุณกลับปล่อยให้ VIP เข้ามานะฮะ ประเทศไทยไม่มีผู้ติดเชื้อมานานแล้วหากมันจะมีเกิดขึ้นอีกกับมึงนั่นแหละปล่อยมา เรามาคาดกันไว้ครับ ฟังไว้นะฮะ ถ้ามีการติดเชื้อโควิดอีก ก็มันนั่นแหละปล่อยมาเพื่อบอกว่า สูติดหย่อนม็อบซุ่มที่ปอกมันจะบอกว่าอย่างนี้ พี่น้องครับ ชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปชิ้นต่อไป เราเคยพูดกันว่า ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต้องมีความชอบธรรมไม่มีประวัติด่างพร้อย ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด แต่ท่านครับนี่คืออะไรครับ มันคือแป้ง ชิ้นต่อไป เอาให้สุดใช่ไหมครับ ชิ้นต่อไป อับดุลเอ้ย หญิงรู้ ชายรู้ หญิงรู้จัก ชายรู้จัก รัฐบาลรู้จัก แต่เขาไม่รู้จัก ถ้าไม่รู้อะไรก็กลับเข้าไปอยู่ในขวดซีอิ๊ว ผมก็เก็บไว้กินเหมือนกัน ชิ้นสุดท้าย ลุ้นไหม งูเห่าไม่ปล่อยหรอกครับมันอยู่แถวแถวขอนแก่นนี่แหละ จำชื่อเขาได้ไหม เขาชื่อทิตินัน แสงนาค จักยางตลาดได้บ่ได้ซูมือนี่ ผมไม่รู้นะครับว่าทิตินันเดินตลาดได้ไหมแต่ผมเดินตลาดมาแล้ว ผมจึงได้สิ่งนี้มาฝากพี่น้องครับ อยากไปบ้าง นี่คืออะไร ใบแมงรักหรือผักอีตุ ใส่ออมกระแสบ ใส่ต้มกระแสบ ใส่แกงกระแสบ มกใส่หวกมกใส่หมูมกใส่ไก่มกใส่หน่อไม้ กระแสบ แต่บริหารประเทศว่าเป็นตาสิแตก โอเคครับ หมดเวลาตลกอุปกรณ์ เล่นเองเก็บเอง ผมจะรับผิดชอบในสิ่งที่ผมทำ เพราะว่าประเทศนี้คนไม่รับผิดชอบมันมีเยอะแล้ว โอเคครับแก้ว ทุกท่านครับ นอกจากผบ.ทบ.นอกจากเจ้าหน้าที่ ยังมีการใช้กฎหมาย ในการคุกคามประชาชน โอเคครับตอนนี้ กล้องตัวนั้นบันทึกภาพผมอยู่ ผมชื่อนะครับไม่ต้องไปถามใคร ไม่ต้องไปถามใครผมชื่อนายอรรถพลบัวพัฒน์ เอาเลขประจำตัวประชาชนด้วยไหม 1400900144038 ต่อให้ผมไม่บอกเขาก็มีในทะเบียนราษฎร์อยู่แล้วป่ะ ใช่ไหมฮะ โอเคพรกฉุกเฉิน นะครับพรกฉุกเฉินคือสิ่งที่ทำไว้เพื่ออะไรเพื่ออะไร คุมคนหรือคุมโลก จริงเหรอ เอาหรือว่า สรุปเลยใช่ไหมสรุปเลยใช่ไหมครับ ไม่ได้มีไว้คุมโลกแต่มีไว้คุม เขาเอาพรกฉุกเฉินไว้คุมคน ผมอยากจะเอาถุงยางอนามัยไว้คุมกำเนิดเผ่าพันธุ์เขา พี่น้องครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ชอบธรรมหรือไม่ ตอนที่ทำประชามติก็บอกผ่านประชามติมาแล้วประชาชนยอมรับแล้ว เราวิพากษ์วิจารณ์ตอนประชามติได้ไหม คุณไผ่ถูกจับเพราะไปรณรงค์ไม่รับร่างใช่ไหม ดังนั้นอ้างความชอบธรรมของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้ไหม ด้วยกฎหมายที่มีอยู่ ทำให้เราต้องเลือกบัตรใบเดียว ไม่รู้กูชอบไม่ชอบคนไม่รู้พรรคไม่รู้แต่กูต้องการ ใช่ไหมฮะ หลังจากนั้นจะต้องมีบัตรเขย่ง ผมก็สูงพอแล้วแหละผมไม่ต้องเขย่งอีกนะฮะ และ ตัวหนึ่งที่เป็นตัวแปรทางการเมืองหลักของประเทศไทยนั่นก็คือ สว สวย่อมาจาก สว บทบาทของสว นะครับบทบาทของสว ทำให้เสียงของประชาชนถูกบิดเบือน คนที่เราเลือก ไม่ได้ ใช่ไหมฮะ และเขายังเป็นผู้ที่สรรหาองค์กรอิสระ องค์กรอิสระอิสระจริงหรือเปล่า ประยุทธ์แต่งตั้งสวสวไปสรรหาองค์กรอิสระองค์กรอิสระมาตรวจสอบประยุทธ์มาตรวจสอบประวิตรแหวนมารดานาฬิกาเพื่อนยังไม่ผิดมาจนถึงทุกวันนี้ ผมจะไม่พูดอะไรมากมาย นะครับทุกคนพูดมาแล้ว สุดท้ายนี้นะฮะ สุดท้ายนี้ เรามากันที่นี่ ถามว่าเรามากันเพื่ออะไร คิดว่าการที่เรามานั่งอยู่ตรงนี้คิดว่าการที่เรามารวมกันอยู่ตรงนี้ สู้เขาได้ไหม มันสิออกเปล่า เอาเบากันอีนี้เดียวเอาเนี่ยเอา สู้ว่ามันสิออกเปล่า เอาบอกกันยังเป็นกันเองได้จับเขาคุยกันสองเขาได้เนี่ยเอา ออกไม่ออก แล้วการสู้ของเรามีประโยชน์ไหม อย่างน้อยมึงก็ต้องเกรงใจกู กูพร้อมบวก และไม่ใช่บวกธรรมดาครับบวกที่มีไว้ให้มึงนอน สุดท้ายนี้ครับ สุดท้ายนี้ เราจะประกาศจุดยืนและข้อเรียกร้องของเรา ขอนแก่นพอกันทีอีสานบยานเดอร์ขอประกาศจุดยืนดังต่อไปนี้ 1. หยุดคุกคามประชาชน หยุดอุ้มหาย หยุดการบังคับบ้าและหยุดยัดเยียดข้อหาให้กับนักกิจกรรม อันนี้ไม่ต้องรอมติครม.เลยครับแค่คุณหยุดก็พอแล้ว แต่ประยุทธ์ไม่หยุด เพราะไม่มีอะไรกัน 2. ยกเลิกพรกฉุกเฉิน แล้วกลับมาใช้กฎหมายปกติ ยุติการรวมอำนาจอย่าใช้โควิดเป็นเครื่องมือปล้นอำนาจประชาชน ข้อเรียกร้องข้อที่3เราไม่ได้บอกว่าคุณต้องทำในวันนี้ เราไม่ได้บอกว่าคุณต้องทำเดี๋ยวนี้แต่อย่างน้อยครับข้อเรียกร้องข้อที่3แสดงความจริงใจในการแก้ไขหรือร่างรัฐธรรมนูญใหม่ เอารัฐธรรมนูญใหม่ไหมครับ เอาไหมครับ เอาไหมครับ เขียนใหม่ให้กูหน่อย ข้อที่4ข้อสุดท้าย ยุติบทบาทสว ยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนคืนอำนาจให้กับประชาชนคืนอำนาจให้กับประชาชน และก่อนจากกันในวันนี้ผมสุดท้ายบ่อยเหลือเกิน ผมเรียนแบบเข้ามาเขาสุดท้ายมา6 ปีแล้วเหมือนกัน ผมจะฝากบทกวีบทหนึ่งซึ่งแต่งขึ้นเมื่อหลายสิบปีแล้ว นะครับซึ่งแต่งขึ้น นะครับขอพร้อมเสียงนิดนึงนะครับ บทกวีบทนี้พูดถึงชาวอีสาน พลังของอีสาน ขอเสียงคนอีสานนะ ขอเสียงคนอีสานนะ นะครับ อีสาน ในฟ้าบ่มีน้ำ ในดินซ้ำมีแต่ทราย น้ำตาที่ตกราย ก็รีบซาบบ่รอซึม แดดเปรี้ยงปานหัวแตก แผ่นดินแยกอยู่ทึกถึง แผ่นอก ที่ครางครึม ขยับแยกอยู่ตาปี มหาห้วยคือหนองหาน ลำมูลพานเหมือนลำผี ย้อมชีพคือรำชีอันชำแรกอยู่รีรอ แลไปสะดุ้งปราณ แลไป สะดุ้งปราณ โอ้อีสานชะนี้หนอ คิดไปในใจคอบอกค่อยดีดังนี้ลือ พี่น้องผู้น่ารัก พี่น้องผู้น่ารัก น้ำใจจักชะไหนหือ ยืนนิ่งบ่ติงหือ ยืนนิ่ง บ่ติงหือ ใครจะได้อันใดมา เขาหาว่าโง่เง่า เขาหาว่าโง่เง่า แต่เพื่อนเฮาหนีแหละหนา รักเจ้าบ่จางหาเหตุไฉนมาดูแคลน เขาซื่อ สิว่าเซ่อ ผู้ใดเนื้อจะดีแสน ฉลาดเทียมผู้แทน ก็เห็นท่าที่กล้าโกงและกล้าย้ายพรรค กดขี่บีทาเฮา ใครนะเจ้าจะเปิดโปง เที่ยววิ่งอยู่โทงโทง เที่ยวมาแทะให้ทรมาน รือคิด ยิ่งรือแค้น ละไม้แม้นหาสังหาร เสียตนสิทนทานก็บ่ได้สะดวกใด ในฟ้า ในฟ้าบ่มีน้ำในดินซ้ำ มีแต่ทราย น้ำตาที่ตกราย คือเลือดหลั่งลงโลมดิน สองมือเฮามีแหง เสียงคนแย้ง มีคนยิน สงสารอีสานสิ้น อย่าสุดสู้ด้วยสองแขน พายุเราคือพายุ พายุ ยิ่งพัดหือ ราวป่ารือ ราบทั้งแดน อีสานนักแสนแสน อีสานนักแสนแสนสิจะพ่ายผู้ใดหนอสิจะพ่ายผู้ใดหนอแพ้ไม่แพ้ เราจะต้องชนะแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้าวันนี้ขอให้พี่น้องเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับขอให้พี่น้องเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพมีความสุขสู้ไปด้วยกันสู้ไม่สู้ ประยุทธ์ออกไป ออกไป ประยุทธ์ออกไป ออกไป เผด็จการออกไป ออกไป ประวิตรออกไป ออกไป ธรรมนัสออกไป ออกไป รัฐบาลชั่วออกไปออกไปออกไปขอบคุณครับ